สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ เย็นนี้นะเบลจะพาทุกคนมาต้มซุปยาจีนไก่นะคะ จะเป็นไก่แข็งนะคะ เป็นไก่บ้านนะ ตัวหนึ่งก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ ตัวเล็กๆนะ เพราะว่าเบลจะเอามาต้มซุปทั้งตัวเลยนะคะ ตอนแรกว่าจะใช้ไก่ดำแต่มันไม่มีนะคะ เห็นไหม อันดับแรกเราจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ เอาน้ำร้อนมาราดบนตัวไก่นะคะ เพื่อทำความสะอาดเขานะคะ ต้มให้เดือดเลยนะ แช่ไว้สัก5 นาทีนะคะ เราก็จะล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะพอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะเอาไก่ลงต้มค่ะ พอต้มแล้วเขาก็จะมีฟองอย่างนี้นะคะ เราก็จะตักออกให้หมดค่ะฟองนี้นะคะ เราจะใส่เครื่องยาจีนลงไปนะคะ1ชุด มันจะขายเป็นชุดๆนะคะ มีอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามีหลายอย่างนะคะ วันนี้เราจะทำไก่ตุ๋นยาจีนใส่แบรนด์นะคะ เราจะใส่แบรนด์ลงไปด้วยค่ะ ใส่ไปสัก2 ขวดนะคะ การโควิดแบบนี้นะคะ กินอะไรที่เป็นซุปๆเป็นอะไรแบบนี้จะดีมากนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ จะไม่ปรุงอะไรมากนะคะ ใส่แค่เกลืออย่างเดียวค่ะ จะกินเค็มกินยังไงก็ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราจะปิดไฟนะคะ แล้วก็ตุ๋นเขาด้วยไฟอ่อนๆนะคะ เราไม่จะปิดไฟจะเบาไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วนะคะ ไก่ตุ๋นยาจีนใส่แบรนด์นะคะ เบลใช้เวลาตุ๋นไก่2 ชั่วโมงนะคะ เพราะเบลต้องการให้น้ำซุปจากยาออกมานะคะ น่ากินมากค่ะ เนื้อไก่ก็จะนุ่มๆเปื่อยๆเลยนะคะ เป็นไก่บ้านนะคะ ไก่แข็งนะ ไม่ใช่ไก่เนื้อธรรมดานะคะ น่ากินค่ะ
暫時擺喺嗰度啫嘛。
ไก่นุ่มมากนะคะ
如果我係你咧，就隻眼開隻眼閉啦。況且你呢度豆腐樣咁細啊，我哋遲早搬走噶啦。
ใช้ตะเกียบคีบออกมาก็ยังได้เลยเห็นไหม
我話知你哋幾時搬。
จิ้มนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดาเอาไว้จิ้มไก่ ส่วนน้ำซุปก็ซดเอา